สวัสดีนะฮะทุกท่าน
สวัสดีครับ
เลย เอ้า
เอาเลย
<laughs> สวัสดีครับ
เอาเลย เอา
อู้อะไรกันนี่ โอ้โหรถถังเหรอ ฝีมือจริงๆเลย
รถหนุนระบายเท่ไหม
เท่จังเลย
รถท้า
เท่จังเลย เนี่ยเลย มันคืออะไรล่ะนี่
มันคือรถ
รถดินน้ำมันกับกระดาษเนี่ยนะ
ใช่ รถเอาไปเข็น
อ๋อ ไว้แข่งกันบ่
ใช่
โอเค อ่ะ คุณเธอ ข่อยก็แวะ ซื้อของให้เจ้านิดนึง แต่ว่าประเด็นคือข่อยจะไปซื้อของข่อยนั่นแหละ <laughs>
ซื้ออะไร
ซื้อของเล่น
ซื้อนี้
ใช่
สีขาวอะ
โอ้ สีดำสีขาวซื้อทำไมล่ะ
ถ้าซื้อสีขาว
<laughs> ได้ไหมทำให้เลยได้ปะ
คุณต้องไปสระผมก่อนล้างความมันก่อน
โอ้
ไม่งั้นมันจะไม่ติด
เหรอ
พ่อละอายเนาะที่มีผมงอก
<laughs> อะไรนะ
ผมงอกข้างๆ
<laughs> ทำไมล่ะ <coughs> มีผมงอกแล้วเป็นไรอ่ะ
พ่อดูละอายเหรอ
พ่อไม่ละอายเพียงแต่ว่ามัน
งอกเยอะเกิน
ไม่สบายใจนั่นลูก <laughs> อ่ะเดี๋ยวไป <coughs> ไอ้นี่ก่อนเพราะว่าทำงานฝุ่นมันโดนเดี๋ยวไปสระก่อน
สองลายเดี๋ยวตาดูมันออกแล้วหัน
เดี๋ยวไปสระผมให้ก่อนแล้วเดี๋ยวให้ ปุ้ยย้อมผมให้เนาะนะครับ
คุณนั่งยากอะ
อันนี้เก็บก่อนกระเทือนเดียวค่อยไป นี่อะไรก็ไม่รู้เครื่องดื่มแบบใหม่อ่ะ
สปอนเซอร์
ไม่ใช่คนละอย่างกัน
รถเปียกเลย
มานี่ค่อยไปสระผม
นึกว่าซื้อน้ำมัน
ไม่ค่อยไปสระผมก่อน เพราะว่ามันจะได้จบๆ
อะไรอะไรมหาสมุทรสาคร
โอ้อากาศเย็นสบายดี
พ่อรถเองมาก่อน และผมก็มา
ครึบครับครึบครับครึบครับ
แข่งรถ ไง
ไปสระหัวก่อน
ดี ลากไป
ปึ๊บ ไหนเขาเล่นยังไงนะเล่นให้ดูหน่อยได้ปะ
อืมได้
ไหนไอนี่ไอกระดาษนี่เขาเล่นยังไงนี่ เขาแข่งยังไงนะ ไหนแบบไหน
ลบในเมียว
อ๋อ อ๋อเนี่ยมีเหมียวหลบให้เหมียวหลบอ่ะ เอาคือยังไงเอาลองดู โอ้นี่เหรอ โอ้นี่เหรอ มันเป็นแบบนี้เหรอ
ใช่
แล้วแบบว่าใครไปไกลกว่าชนะเหรอ
ใช่
อ๋อนี่แข่งกันที่โรงเรียนแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่โรงเรียนเป็นที่เรื่อง
แล้วใครเป็นแชมป์ที่โรงเรียนตอนเนี้ย
ฮะ
ใครเป็นแชมป์รถแบบนี้
โอ้พี่ปอโต
พี่ป
กับน้องปสอง
น้องปสองเป็นแชมป์
ไม่พี่ปอโตกับน้องปสองโอ้เอาเกิน
พี่ปอโตกับน้องปสอง
ใครปสอง
อ๋อมันเป็นการ battle กันนะครับเป็นการพับรถ
อีกคนหนึ่ง
แล้วก็เอาดินน้ำมันมาไว้ตรงหัวใช่ไหม
ใช่
แล้วก็โยนหรือว่าสไลด์แบบนี้บ่สไลด์แบบนี้เหรอ
ใช่
อ๋อแล้วนี่คืออะไรหมายเลขของรถบ่
ใช
อันนี้วาดเองใช่ไหมนี่
่ ใช่
แล้วนี่คืออะไรทำไมมันมีหนามเหมือนอะไรเลยนะ
<laughs>
<laughs>
ท่อ
อ๋อ
ท่อโคตรเยอะ
ท่อเยอะมากเลย
แค่ด้านหลังนี่เอง
ก็ถือว่าเป็น
นี่คือวง
ประติมากรรมเนาะ
อันนี้กับอันนี้คือ
เนาะ
ไม่เกี่ยวขอ
ผมก็สระผมก็แล้วถ้างั้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยว จะมาให้คุณปุ้ย ย้อมผมให้นะเดี๋ยวมันจะมืด แล้วเดี๋ยวมองไม่เห็น
เห็น ฉันยังไม่แก่
แต่แม่มีผมงอก
ใช่ เฮ้มีผมงอก
แม่มีเขาเรียกว่าไฮไลท์
เธอดูดิ
อืม
เนี่ย
ยอมขาวดีกว่า
เต็ม <laughs> ถอนสีดำออกไว้แต่สีขาว
สุอาบาน
ดีที่สุด
อ้วน bye bye ก่อน <laughs> เออบูลลี่เข้าไป ไม่แก่มั่งให้รู้ไป
อย่ายิ้ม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 
ไม่แก่มั่งให้รู้ไป
อย่ายิ้มอย่ายิ้มอย่ายิ้ม
เออ เออไม่แก่ให้รู้ไปคนเราอ่ะ
เออ
คุณจะไม่อายุ50 60 70ก็แล้วไป
แต่แม่อายุ30 กว่าแล้ว
เอ อ
หนูเดาเอานะเนี่ย
อ่ะงั้น bye bye ก่อนเดี๋ยวพ่อจะไปสระผมแล้ว bye bye ก่อนครับ bye bye อ่ะเดี๋ยวทุกท่านพี่เจี๊ยอยู่ไหนเอ่ย
นี่
อยู่นี่
ไหน bye bye ไปทุกท่าน
บ๊ายบาย เท่ไหมแม่
ไปสระผมก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้คุณปุ้ย <coughs> ทำการ
แรงเกินกัน
ย้อมผมให้นะฮะ เพราะว่าเรา ไปทำงานแล้วถอดหมวกแล้วมันว้าว นะก็ถามว่าอายไหมก็ไม่ได้อายไม่ได้เอ่ยอะไรหรอก นะครับแต่ว่ามันก็ เสียบุคลิกนะครับเสียบุคลิกเพิ่นว่าเสียบุคลิก ก็ยอมให้มันดำหน่อยจะได้ดูแบบดูดีนะ <laughs> ประมาณนั้นแหละนะครับ เย็นแล้วแรงแล้ว คำแรงลงแดดอาจสะดุ้งที่ฟัง น้องหาน ทน มูตุ เดี๋ยวผมจะไป สระหัวก่อนนะฮะทุกท่าน ไว้เจอกันในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่รับชม บ๊ายบายครับ